สวัสดีครับมาพบกับพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกับผมนายชานุพงศ์พจนาไกลนะครับ สำหรับข้อมูลสถานการณ์จากเป็นพันธุ์พืชเราไปไล่พร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากภาพเป็นที่อากาศผิวพื้นนะครับที่เวลาตีหนึ่งนะครับก็ เห็นได้ว่าตัวมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่ทางด้านประเทศไทยตอนบนนะครับก็ได้มีการอ่อนกำลังลงไปแล้วนะครับทำให้ทางด้านของภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคกลางนะครับจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ส่วนสำหรับภาคใต้บ้านเรานะครับยังคงถูกปกคลุมด้วยลมตะวันออกอยู่นะครับ พอมาดูกลุ่มเมฆจากภาพถ่ายดาวเทียมที่เวลาที่แปดครึ่งนะครับก็เห็นได้ว่าบริเวณพื้นดินของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับเมฆยังค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็มีให้เห็นอยู่ทางด้านของในเลทางด้านของอ่าวไทยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มฝนตกอยู่ขณะนี้นะครับพอเข้ามาแขฝั่งมากขึ้นก็จะมีการสลายตัวลงไปนะครับ พอมาดูภาพท้ายภาพเรดาร์ตัวอากาศชุมพรครับที่เวลาที่แปดครึ่งนะครับก็ทางด้านของภาคใต้ตอนบนครับไม่เห็นกลุ่มฝนเลยนะครับ ส่วนทางด้านของภาพเรดาร์ตัวอากาศสทิงพระที่เวลาที่แปดครึ่งนะครับก็ตรวจพบกลุ่มฝนนะครับกำลังอ่อนอยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัดสงขลาปัตตานีนรานะครับซึ่งคาดว่าตัวนี้พอเคลื่อนตัวเข้ามาแข่ฝั่งมากขึ้นก็จะมีการสลายตัวลงไปนะครับ มาถึงรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับวัดได้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาถึงรายงานปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็เลยว่านะครับก็มีฝนตกแห้งสองแห่งนะครับที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วที่อำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยนะครับ สำหรับ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับฝนก็ยังใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับคือฝนยังค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับโดยทางด้านของจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบนะครับส่วนทางด้านของจังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงของ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงของ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับลมนะครับยังคงเป็นลมตะวันออกนะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองในเลนะครับคลื่นจะสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับก็ขอฝากพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับถ้าเห็นกลุ่มฝนในเลก็ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือนะครับ มาถึงคาดหมายสภาวะอากาศที่มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับผลกระทบอยู่ในเกณฑ์น้อยมากนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนหลังก็น้อยมากเช่นกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับได้นำเสนอผลงานดีๆออกมาต่อไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ต่อเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ